ได้ครับ
อืมเก่งจังเลยอ่ะนะอยู่ที่บ้านก็กินเองอะไรเองทุกอย่างใช่ไหมครับ นี่เป็นกำลังใจให้กับคนที่ คนที่มีดีทุกอย่างนะดูด้วยนะ
ยอดที่เขากลับเลยว่าหรือย้ายกอง
ไปย้ายกอง
ฮะ
ไปหมู่บ้านอะไรถ่ายอีกซีนหนึ่งอ่ะ
แล้วพี่ไปป่ะ
ตุ้ยไปป่ะ
ไม่น่าเกลียดนะ
ฮะ
ถ้าตุ้ยไปพี่จะไป
นี่เก่งมากเลยอะ
อืม
สมเด็จพี่ก็สวย จะถ่ายกันทำไมวะเนี่ยกูจะกิน นะ
เดี๋ยวจะให้คนที่ มันคิดจะฆ่าตัวตายอะดูซะว่า
เขา ถ่ายทำไมนะ อะไรเนี่ยงัดม็อบ
อืม
โอ้พี่ เกิดมาเป็นงี้เลยฮะ เคยชิวๆ พี่ที่เคยออกรายการอะไรวะคุ้นๆน่ะ
ครับ
นะ รายการไอ้ไอ้พวก พวกพวกกีฬาวะ
ง่ายครับ
ยอดอะพี่ ยอดถ่าย ยูทูบ ด้วยเหรอ
อืม พี่เขาเก่งมากจะให้
นี่นะครับ
ให้คนที่
คนหนึ่งที่ สู้ชีวิตนะครับใครที่คิดจะฆ่าตัวตายหรือคิดสั้น คิดน้อยใจ ภรรยาคิดน้อยใจสามี ก็คิดเอาดูแล้วกันถ้าคุณมีสมองคุณมีแขนคุณมีขาที่ดี คุณก็ดูเอาแล้วกัน คนที่เขาไม่มีอะไรเขายังไม่คิดอย่างนั้นเลย ที่เขียนหนังสือโอ้โหพี่กระดกน้ำ ดูดิกระดกไม่หกด้วยอ่ะ
อืม ตุ้ยไปเอาน้ำให้พี่ก็แก้วหนึ่งไป
ตักเยอะมาก
อืม อืม